สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับหลังจากห่างหายไม่ได้ลงคลิปมาหลายวันครับ วันนี้ก็จะพามาดู นะครับการแข่งรถไถนะครับ ตำบลนาวังหินนะครับ นี่ผมเพิ่งขี่รถเข้ามานะครับ จอดกันหลายคัน ก็เป็นการแข่งขันของอำเภอพนัสเรานะครับ วันนี้ก็เป็นวันออกพรรษานะ ก็มีรถเข้ามาแข่งกัน จากแปดริ้วก็มีนะครับ อันนี้จอดรอเลยครับ ตอนนี้ก็พักพักพักเที่ยงอยู่นะฮะเดี๋ยวก็จะ เดี๋ยวรออีกแป๊บหนึ่งก็ เสียงมันดังก็ฟังไม่ค่อยได้ยินนะ
เอาเอาเอารอเสาเอาเสาเอาเปลี่ยนคนเปลี่ยนคนเอากระโดดลงมาเอากระโดดขึ้นไปเร็วเร็วเร็วเอากลับมาเอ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 าเสียสั่งลุยเสียสั่งลุยเอาเสียสั่งลุยนะครับมา โอ้เอาเร็วเอาบึดจับบึดเอาเอาบึดจับบึดบึด ไม่อาบใช่ไหม เอาเกษตรสั่งลุยนะครับ เกษตรไม่ได้กลัวขี้ตม เปลี่ยนเหมือนเดิมนะครับเข้าใจกติกานะครับท่านที่กำลังลงแข่งขันนะครับ ลากไปแล้วสลับลงกลับเลยนะครับ เดี๋ยวสมัครนักวิ่งนักวิ่งนะครับจากท่านนายกนะครับสมัครนักวิ่งในขี้ตมนะครับ เรามาสนุกสนานกันวันนี้ท่านใดลองประลองฝีเท้านะครับในการวิ่งในในขี้ตมนะครับ ใครชนะได้ห้าร้อยนะครับใครชนะได้ห้าร้อยสมัครได้เลยนะครับ ไม่ไม่ไม่เกี่ยงน้ำหนักนะครับไม่เกี่ยงความสูง วิ่งในขี้โคลนอย่างเดียว คนแพ้ได้สองคนชนะได้ห้าร้อยนะครับ สองคนนะครับสมัครแค่สองคนเองนะครับมาสมัครได้เลยนะครับ ชนะรับไปห้าร้อยแพ้รับไปสองร้อยได้ก็ได้อย่างเดียวนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครก็ได้เรียกประธานกลับมานี่ยุ่งเรื่องอะไรกับทีมเกษตรอ่ะกับทีมอื่นเขาไม่ไปยุ่งเลยอ่ะ กลับมากลับมากลับมา
ลงลง อ๋อตรวจนี่กรรมการสนามนะครับท่านประธานต้องไปดูแลนะครับเป็นพิเศษนะครับ ใครนะเอาลงเป็นในที่ตมดีแล้ว
อ่าลงลงลงกระมังได้เลยครับจากทีมหมู่สี่บ้านอีโคนะครับลงกระมังครับลงกระมัง
นี่นะครับทีมโอที
ทีมเกษตรลงกระมังครับ ต้องอ่าลงกระมังครับนั่งกระมังใครจะอยากสบายก็นั่งก่อน นะครับ อ่านะครับขณะนี้ทีมบ้านบ้านอีโค กำลังลงกระมังนะครับ
ก็จะอยู่
ทีมเกษตร
ทีมเกษตรนี่ครับ
เกษตรก็กำลังลงกระมัง หนูจ๋านั่งให้ดีนะหนูนะเดี๋ยวหงายท้องนะครับ
เดี๋ยวมาดูนะครับทีมเกษตรกับทีมลูกเกษตรนะครับบ้านดง บ้านอีโคนะครับ โอ้โห
อ่าทั้งสองทีมเตรียมพร้อมเตรียมพร้อม ระวังดูธงดูธงดูธงเกษตรดูธงธงเห็นเปล่ายังไม่เห็นธงเลยเดี๋ยวเออธงแดงเห็นยังอ่าดูธงนะครับพอเปลี่ยนธงปุ๊บลากปั๊บเลยนะครับ
ธงฟ้าธงฟ้าขึ้นปุ๊บก็ไปได้เลย
เออ ไม่ต้องคิดอะไรมากหนูเกษตรนึกว่าเป็นผัวหนูแล้วลากมันไปทิ้งเนี่ยเออ
เออ
ออกกำลังให้สุดๆเอาแม่งไปทิ้งเลยเอาไปเอาไปไปเร็ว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 มาดูเอาเร็วเร็วเกษตรเร็วเกษตรไปเร็วเกษตรไปเร็วมาดูไปเร็วเอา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 โอ้ยจะมาไปจะเทือนคนเราก็สิตายเอา
เอาไปแล้ว
เอาออฟเสานะครับออฟเสาถึงยังถึงยังเอาเปลี่ยนคนเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนเปิดเกษตรเปลี่ยนเร็วเร็วเร็วไอ้คนนึงยืนคนนึงนั่งเอาลากเลยลากเลยเอาเร็วมาโดมาเร็วมาโดมาเร็วเอามาเร็วเอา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 มาโดเอาเอาเอาเร็ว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 มาโดเอาเร็วเร็วเอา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 โอ้โหคนดังมึงยืนสบายเลยหาประเด็นลุ้นด้วยพวกเลย เกษตรว่าไงเกษตรว่าไงเอาเอ้ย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  โอ้โห คนกลางร่มคนกลางร่มเขาเห็นคนกลางร่มมันก็หมดแรงแล้ว
โอ้เกษตรบอกให้วิ่งเฉยๆก็ไม่ไหวอยู่แล้ว
เอาเฮ้ยเฮ้ยเอาช่วยหน่อยคนกลางร่มช่วยดึงหน่อยแล้วคนกลางร่มช่วยดึงหน่อยเออทีอย่างเงี้ยเอ้ยแม่บ้านมาหรือเปล่าเนาะมือนี่เนาะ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 เอาทิ้งเชือกเลยทิ้งเชือกอีกแล้วเอาเร็วเร็วเอาบวกเอาบวกไม่วางเอาบวกให้เขาถือก่อนเออบวกไม่ให้เขาถือก่อนเร็วเร็วเร็วเอาเร็ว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  โอ้ย
โอ้
โอ้ยตาหำ
สร้างสีสันครับตบมือให้จากเกษตรอำเภอด้วยนะครับ
อีตาหำ
โดยการนำของเกษตรอำเภอนะครับ
อีตาหำไปแล้วสินอนรับบนน้อ
สนุกสนานนะครับสนุกสนาน เดี๋ยวมีอีกรุ่นหนึ่งครับอันนี้วิ่งล้วนๆเลยนะครับมีผู้สมัครมาแล้วนะครับนพดลจากบ้านสนาหนึ่งคนต้องการอีกหนึ่งคนครับอีกหนึ่งคน
ขอเป็นผู้ชายนะครับขอเป็นผู้ชายหนึ่งท่านนะครับ
อ่าเป็นผู้ชายเป็นผู้ชาย นะ
เอาเสียแขกส่งมาหนึ่งคนแล้วเสียแขก
เอาเร็วอันนี้นายกจัดเองรอบนี้
แขกเข้ามาไอไอหัวสีชมพูไปต่อมาหน่อยที่แขกอ่ะ
อ่านายกจัดเองครับ กรรมการเอาเอาอ่า
เอามาแล้วคนไหนคนไหน
ไหนไหน ไหนไหนคนไหน
ชื่อมาบอกชื่อเลย
อ่าชื่ออะไรชื่ออะไร ฮะทีมงานเสียสังลุย
ทีมงานเสียสั่ง
ชื่อชื่อคนคนวิ่ง บอส อ่านะ บอสทีมงานเสียสั่งลุยนะครับเสียไหนเนี่ย
บอส
อ่าเสียสั่งลุยอ่า
เสียเสียอะไรวะเสียอะไร
แล้วก็นพดล บ้านธนานะครับ
เสียอะไร
อ่าบอกก่อนนะครับกติกาเนี่ยออกวิ่งเหมือนอย่างนี้เลยแล้วก็ไปวิ่งอ้อมเหมือนวิ่งเปรี้ยวอะนะกรรมการช่วยช่วยเอาไปเอาเอาออกไปอีกเอาออกไปหน่อย เอาเอาที่นู่นที่นู่นเนี่ยเนี่ยเนี่ยเอาออกไปอีกอันนี้มันมันลอยมันมันมันสั้นไปมันไม่ได้มันไม่ได้ลากอะไรเนาะเออที่เริ่ม
กำลังไม่เปรี้ยว
ฮะ ตรงไหน เฮ้ยไม่ต้องไม่ต้องเอาเอาเอาออกไปอีกนิดเดียวพอ เอาเอาไปอีกอีกอีกเดินออกไปอีกเอาไปอ้อมเอาไปวิ่งอ้อมหลักเดียวกันนั่นแหละนะ เออ เอออีกหน่อยอีกหน่อย อ่าโอเคไหม เอากติการถแข่งมาเลย นะอ้าวดูนะครับเอ่อ เดี๋ยวเดี๋ยวดูนะครับดูกรรมการเสร็จปุ๊บเสร็จปุ๊บดูดูว่าเขาพร้อมกันเปล่า นะครับเดี๋ยวก่อนนะครับฟังฟังฟังนี่อย่างเดียวนะครับฟังนี่อย่างเดียวนะครับ อันนี้เป็นกติกานะครับวิ่งอ้อมนะครับเหมือนวิ่งเที่ยวแล้วกลับมาเข้าเส้นชัยที่เดิมนะครับอ่าไม่ต้องอะไรเดี๋ยวก่อนนะครับเดี๋ยวก่อนนะครับ เอาระวัง หนึ่ง สอง สามไปเอาดู ดูว่าใครเอาเอาดูเอาเสียสั่งลุยโอ้ โอ้นพดลพัฒนาเสียสั่งลุยนี่ยังไงยังไงโอ้โห น้องบอสน้องบอสเข้าเส้นชัยนพดล จากบ้านสนานี่เสียหลักนะครับเอาหน้าทิ่มไปก่อนไม่เอานำไปดีๆแล้วนะนำไปดีๆนะตบมือให้หน่อยครับตบมือให้น้องๆหน่อยครับทางสีสันมารับรางวัลเลยมามารับรางวัลเลยครับเอ่อน้องบอสมารับรางวัลเลยครับ
อ่ะเดี๋ยวนักวิ่งสองคนเมื่อกี้นี้มารับรางวัลก่อนนะครับทางนี้เลยทางนี้เลย
มาแล้ว อันนี้ไม่มีการกินเอ่อข้าวต้มนะครับตอนนี้สูสี สูสีมาดูนะครับเทคนิคของการขับของใครนะครับสามคัน อ่าเรื่องนี้ไม่มีกินข้าวต้มนะครับแล้วก็ใครจะไปจับรถจับอะไรยังไงครับตอนนี้ลูกที่หนึ่งที่สองนะครับ สูสีนะครับลูกที่หนึ่งกับที่สอง นะครับที่หนึ่ง ลูกที่หนึ่งต้นนะครับลูกที่สองเสียหมูเชื้อข้าวลูกที่สามนะครับเล็กจันเอง นะดูนะครับอ่าเดี๋ยวดูวิธีการเขาจะกลับยังไงกันแล้วแต่เรื่องของเขานะครับ อ่าได้ไหม อ่ายังดู ดูวิธีการกลับรถ รถไถ รถไถเอามาแล้วกลับมาแล้วลูกที่หนึ่งกลับมาแล้ว อ่า ตามมาด้วยลูกที่สองครับ เอาลูกที่สามโอ้โหมาแล้วหมอบมาเลยครับหมอบมาเลย เต็มที่เลยอันนี้ ลูกที่หนึ่งมาครับนำมาเป็นอันดับหนึ่งครับลูกที่หนึ่งลูกที่สองมากำลังไล่อยู่ อ่าลูกที่สามนะครับ ลูกที่สามเลย นะ ที่หนึ่งสูสีสูสี ว่าไงว่าไงช่วงรถไถเดียวลูกที่หนึ่งเข้ามาแล้วลูกที่สองโอ้โหมาเป็นอันดับสอง ลูกที่สามนี่ อันนี้ห่างไปห้าช่วงรถไถครับนี่รู้แล้วนะครับว่าสมควรที่จะเอาคันไหนไปรับจ้างตีเลนนะครับ
อีกคันหนึ่งเป็นไงเอ่ย คันหนึ่งเพราะเดี๋ยวเดี๋ยวแข่งเดี๋ยวมารับรางวัลจากท่านผู้ใหญ่เลยนะครับ โอ้โหนี่ครับ รถจะขายแล้วครับรถเครื่องกับรถนะครับที่บ้าน จะขายจะขายแล้วที่บ้านมอเตอร์ไซค์กับปิกอัพเพราะว่าจะซื้อให้ ขับ ซื้อที่มือไปขับ เฮ้ยสามพันเลย อ่า มีสามคันเหมือนกันนะครับอันนี้เป็น เอ่อ รถขนาดโฟหรือที่เห็นนะครับมีสามคัน เดี๋ยวอันนี้ให้พร้อมก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเอ่อมาเข้าจุดสตาร์ทนะครับ มาเข้าจุดสตาร์ทนะครับเดี๋ยวมารับรางวัลได้นะครับมีรางวัลนะครับ โอ้ แล้วเดี๋ยวมาดูว่าคันไหนนะครับ ที่จะ เร็วสุด นี่แหละครับผมไปแถววัดโบสถ์วัดหลวงหรือวัดกลางคลองหลวงครับก็จะไปเจอเขาไปตีเลนอยู่นะครับวันหนึ่งได้ร้อยยี่สิบห้าไร่นะครับโอ้ ฮะ อันนั้นตีไปก่อนนะครับ
ร้อยยี่สิบห้าไร่ตายเลย รถใหญ่ตีไม่ได้นะ
อ้าว ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่มีแล้วนะรางวัลแต่ถ้าเกิดว่าให้นอกรอบก็ว่ากันนะครับ นอกนอกรอบเลยนะครับ ทีมงานทีมงานเอารถเอารถเข้าจุดสตาร์ทเลยเดี๋ยวผู้ชมก็ขอสองรอบสนามแล้วมีรางวัลให้ทั้งสามคันเลย ขอสองรอบสนามเลย เอาเอาเอาเข้าจุดสตาร์ทเลยผมเออเห็นแล้วมัน เออ เอาคันไหนนะจริงๆแล้วถ้าติดเบอร์นี่ผมจะได้ถูกนะครับอ๋อสาม